คนละมุมเดียวกันสารพันจะเห็นไปแต่จะเห็นยังไงตามแต่ใจของเราคนละใจเดียวกันสารพันจะคิดเอาเป็นอย่างนี้คนเราก็ปรับจนเข้ากันไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสามหนุ่มสามมุมทูไนท์
สามหนุ่มสามมุม ท่านผู้ชมครับแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนนี้นะครับเป็นสาวสวยเสียงดีและจะเรียกว่าเป็น sexy star ก็ว่าได้
ครับผม
โอ้โหเธอ go inter นะครับไปที่ประเทศอินเดีย
ครับ
ญี่ปุ่น
อืม
โคโมวะ
เกาหลี
อายาเซโย
อ่า
ฮ่องกง
ไม่有啊
ไม่อยู่
没有ไม่ใช่ครับผม
นี่ฮาวอ่ะ ใช่ไหมฮะ
เรียกว่าทั่วทั้งเอเชียนี้ต้องรู้จักเธอแน่นอนครับ
ไม่ใช่ฮะ ครับเพราะเธอคืออมิตาทาทายัง ไม่ต้องสงสัยครับเป็นน้องสาวของผมเองครับที่ผมปั้นมาตั้งแต่เธอยังตัวเล็กๆอยู่ และตอนนี้เธอก็ ตูบตูบ
ร้องไงฮะเพลงนี้
ดูมาจาเล่ดูมาจาเล่ดู เป็นไง
ยอด
เป็นไง
ครับผม
นี่ถ้าออกมา
ครับผม
แขวนกระติบปุ๊บ
โอ้โห
ครับดู
นึกว่าเซิร์ฟกระติ๊บ
สุดยอด
ขอโทษครับแล้วขอโทษเพลงนี้ดังมากที่ประเทศอินเดีย
ครับ
เขาได้รับฉายาไว้เป็น Dhoom Girl เลยนะพี่อ่านี่ Dhoom
แล้วดูมนี่เขามีคำแปล
แปลว่าอะไร
แปลว่าอะไรฮะ
สนุก
อ๋อ
แย่ใช่
ที่เราได้ยินดูมดูมนี่คือสนุกสนุกมากแต่ผมเชื่อนะครับว่าหลายท่านนะครับอยากพบกับเธอแล้วนะครับเพราะตอนนี้นะครับเธอกลับมาพร้อมกับอัลบั้มใหม่
ใช่ ครับ
Ready for Love
อ่า
ครับ
แต่จะทำให้หนุ่มๆนะครับใจละลายขนาดไหนไปพบกับเธอเลยครับอมิตาทาทายัง
ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับอมิตาทาทายัง สวัสดีครับ
ไอ้
เฮ้ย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 
You know, I,
มอสมอส
I, I, you know, I,
มอส
No, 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 no.
ไม่ได้ไม่ได้ได้รางวัลไม่ได้นางนางงาม
And
มอส
and and I miss you too.
I, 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 เฮ้ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไร
มอส
จะกอดทั้ง
ทำไมฮะ
เราเราเราสนิทกันเรา
รายการเลยไหมเนี่ย
อ๋อเลยครับ โอเค
เออ
งั้นผมว่าเดี๋ยวเรามามาเคลียร์เรื่องนี้ก่อนดีกว่า
ครับ
ค่ะ
เพราะเมื่อกี้ต้นรายการนะครับ คุณมอสเนี่ยเขาบอกว่าคุณทาทาเนี่ยเป็นเด็กปั้นเขาเลยจริงป่ะครับ เขาใช้คำว่าเด็กปั้นน่ะผมไม่ผมไม่เชื่อ
ต้อง ต้องบอกว่าพี่มอสเนี่ยเป็นเสียดันค่ะ
เสียอะไรป้า
เฮ้ย
เสียดันเลยนะ
เสียดัน
ก็ปกติเขามีเจ๊ดันไง
เออมี
นี่
อ่า
เจ๊ดันป๋าดัน
ก็ต้องเป็น ป๋าดันเสียดัน
เออ
เสียดัน
เนี่ย
โอ้โหน้องเรียกแล้วงงเลยเสียดัน
ไม่ใช่คำใช้คำว่าเสียดันไม่ได้ถ้าขี้เหนียวขนาดนี้นะครับ
หนูหนูไม่ทราบว่ากับพี่เขาเป็นไงแต่กับพี่มอสพี่มอสไม่เคยขี้เหนียวกับน้องค่ะ
โอ้โห
เป็นไงเป็นไง
เดี๋ยวเดี๋ยวทาทาครับ
ขอโทษ
น้องผู้หญิงนี่เต็มที่เลยนะ
น้องทาทา
ช่วงนั้นเศรษฐกิจดีนี่ผมแจกไม่อั้น แต่เดี๋ยวนี้
ไม่ มอส
ทีน้องละเต็มที่ทีพี่ละที่เต็ม
โอ้โห
เป็นซะอย่างเงี้ยคนเรา
เดี๋ยวแล้วมันยังไงฮะมอสเขาเป็นเป็นเป็นป๋าดันยังไงเออ
คุยเรื่องนี้ก่อนดีกว่าว่าเด็กปั้นจริงหรือเปล่าฮะป๋าดันยังไงครับ
ก็คือเริ่มคอนเสิร์ต
ยังไงไปรู้จักกันยังไงเริ่ม
คอนเสิร์ตแรกที่เขาเขาไปร้องเพลงกับผมคือคอนเสิร์ต
ครับ
Teenage Festival
คุณอาทาบอกจริงยังไม่จบ
แล้วยังไม่จบ
มี
ยัง
มีเรื่อง
อีกฮะ
ไม่มีอีกค่ะ
อะไรอีกฮะ ครับ
ได้ไปเล่นมิวสิกวิดีโอเขาด้วย
มิวสิกวิดีโอเพลงอะไรครับ
เพลงเหลวไหลเหลวไหล
เพลง
เอ๊ะ นี่พี่ดูดูเป็นไง
อ๋อไอเพลงที่ท่าเต้นรั่วๆเนี่ยนะ
โอ้พี่ขอโทษตอนนั้นเพลงดังมากถาม
เพลงนี้ดังมาก
ดังมากค่ะ
ทาดังมากแล้ว
ไม่
ดัง
ท่าเต้น
เชื่อ music
เลวไหลจริงๆเลย เลวไหลทุกทีเลย เลวไหลจริงๆเลย เลวไหลทุกทีเลย นี่
โอ้
งงอึ้งอึ้ง
สุดยอดงงอึ้งทึ่งเสียว
อึ้ง
เอางี้ดีกว่าผมว่าเดี๋ยวหยุดก่อนนะฮะเราจะมีนะครับภาพมิวสิกวิดีโอของนักร้องสุดหล่อท่านนั้นมา
ครับผม
กับช่วงนี้ครับหนึ่งคำถามกับสามหนุ่มครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับในฐานะที่ผมเป็นเจ้าของเพลงเหลวไหลนะครับเพลงที่ดังที่สุดในยุคนั้นนะครับ
ครับผม
แต่เดี๋ยวก่อนพี่มอส
ครับผม
เพลงที่ดังที่สุดในวันนี้ชื่อเพลงเหลวแหลกค่ะ
วันนี้นะครับผมจะไม่เป็นคนทายครับผมจะให้น้าของผมสองคนนี้นะครับ
ครับผม
พอ
เดี๋ยว
ที่นั่งข้างอยู่น้องของผม
จะเล่นดีไหมเนี่ย
อันนี้เป็นน้าอันนี้เป็นน้องอ่า
ค่ะ
ครับผม
นะครับพี่กบพี่แท่งนะครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ในรายการ Star Hunt นะครับนะ
บ้า
พี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวใจเย็นๆอ่ะนั่งนั่ง
เป็นรายการที่เราจะกลับไปค้นพบนะครับศิลปินในยุคเก่าๆกัน
ได้ข่าวว่าอยู่ตรงนี้หมดเลยเนี่ย
อ่ะมาฟังคำถามนะครับประจำวันพุธนี้นะครับ
ครับ
นี่ครับผม หนึ่งในสามนางเอกมิวสิกวิดีโอเหลวไหลนะครับคนคนไหนคือทาทายัง
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงนิดนึง
ฮะ
คือมิวสิกวิดีโอนี้มันนานมากเลยจำไม่ได้
พี่กบครับ
ครับ
เพลงของน้าเนี่ยก็ออกก่อนผมเกือบ สี่ห้า ปีนะครับ
เอาเลย
แหม
คุณมอสคุณรู้ไหมเพลงเขายังรวมฮิตอยู่เลย
ทำมาพูด จับตาดูดีครับผมว่า นางเอกนะครับที่อยู่ด้านหลังของผมนะครับในมิวสิกวิดีโอนะครับคนไหนคือทาทายังครับ
ครับผม ครับผม
พร้อมแล้วไปดูมิวสิกวิดีโอเลยครับ โอ้โหนะ
ยัง
ทาทาด้วย
ทาทา
เลวไหลจริงๆเลย เลวไหลจริงๆ
ว้าว
เลวไหลจริงๆเลย
นี่
เลวไหลทุกที
เอ๊ะคนไหนครับเอออ่ะอ่ะอ่ะ
คุณ
มีข้างหลังครับผมสาวสวยสามคนมายืนข้างหลังนี่แสดงว่านักร้อง
คุณพิธีกรครับคุณ คุณพิธีกรคุณบ้า
พี่
ไม่ธรรมดานะครับ
จ๋า
นักร้องไม่ธรรมดาแน่นอนครับแต่ว่าจับตาดูให้ดี
คุณคุณ คุณบ้าหรือเปล่าครับคุณเปิดยังกับเหมือนไฟแดงไฟเขียวเลยครับ
ทำไมครับ กระพริบ
เฮ้ย อันนี้ไฟกระพริบแล้ว
ครับผม
ผมเชื่อว่าสายตานี่นะครับ
เดี๋ยวนี้ไฟแดงไฟเขียวบ้านผมอย่างเงี้ยครับแวบเดียวครับ
ท่านผู้ชมครับเชื่อว่าสายตา
เอาเลย
แหลมคมเหี่ยว
โอ้โห ตาแหลมคม
อย่างพี่แท่งนี่ต้องมองปลาเนี่ยก็รู้แล้วไปชมอีกรอบนึงครับ
เฮ้ยขออีกเที่ยวขออีกเที่ยว
อ่ะ
เต้นไปก่อนแดนเซอร์
ดูดีๆนะครับดูดีๆนะครับ ฮึบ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  ฮึบ
เฮ้ยอันนี้พูดกันตรงๆนะเพิ่งเห็นได้คนเดียวเอง และอีกคนหนึ่งมอสยืนตรงกลางก็บังคนข้างหลังอีก
คนซ้ายคนคนกลางคนขวาใช่ไหม
ค่ะ
ครับผม
แล้ว
คนหน้าไม่ใช่แน่นอนค่ะ
คน เดี๋ยวนะฮะคนซ้ายนี่คือคือมองเข้าไปในในทีวีในจอนะอยู่ซ้ายมือ
ในจออ่า จ้า
กลางขวาโอเค
ทาทานี่หนูก็บอกไปเลยคนไหนสวยสุดก็คาทาทาแหละ จบ เรามาดูนะครับว่าพี่กบตอบว่าคนกลางครับ ส่วนพี่แท่งตอบว่าคน คนกลางครับผม
ผมเชื่อว่าเป็นคนกลางครับ
อ่า
เพราะว่าอะไรครับพี่ทำไมถึงคิดว่าเป็นคนกลาง
เพราะว่าเมื่อกี้บอกมานิดนึงว่าสวยสุดสวยสุดต้องอยู่ตรงกลางครับ นี่
โอ้โหป๋าเล่นฟันธงงั้นเลย
สวยสุดอยู่ตรง
ครับผม
ว่าคนกลางสวยสุด
กลางแต่แต่ยืน
น้องทาทาสวยสุดต้องอยู่ตรงกลางครับ
แต่แต่ยืนตรงกลางแล้วโดนไอ้นี่บังอ่ะ
ขนาดมันบังยังเอาไม่อยู่อ่ะ เรายังเห็นเลยว่าสวยอ่ะ
ยอด
ครับผม
เดี๋ยวเรามาเฉลยดีกว่า
ไม่แล้วทำไมพี่กบตอบตรงกลางครับคิดว่าอะไร
เดาฮะ
เอาเอาให้มันมีหลักการหน่อยสิครับ
ก็ผมผมมองคนขวาแล้วอะแล้วผมสังเกตได้แต่คนขวาแล้วแวบหายไปเลยแต่คนขวานี่ไม่ใช่
เออ นะคนกลางดูล้านลามากเลยตอนนั้นนะฮะ
ครับ
ดูละลา
ละลาละลาดูแรงมากเลยอ่าอ่าโอเค
ดูเป็นคนล้านลามากๆอ่ะดูแบบเต็มเหนียวมากเลย
ดูเป็นตัวของตัวเอง
ดูเป็นตัวของตัวเองมากนะฮะ
อ่ะ
อ่ะไปดูกันอีกรอบนึงครับ
ครับผม ใช่ครับ
หมูมูมูเนี่ยนะคะเป็นตุ๊กตาบลายทอม ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่นำนำเสนอ
ชื่ออะไรฮะงอแง
เขาชื่องงแงฮะ หน้าแบบนี้ค่ะ
เศร้าๆคิ้วคิ้วตกคิ้วตก
คิ้วขึ้นมานิดนึงบอก ไม่ชอบอะไรเขาไม่ชอบอะไรเนี่ย
ถามเป็นความรู้นะครับเผื่อจะซื้อไปฝากเมียที่บ้าน แพงสุดอ่ะเท่าไหร่
เป็นแสนค่ะ
โอ้
คุณหมอเป็นคนนิสัยไงครับ
เอ่อเป็นคนสบายๆค่ะ
อืม
แล้วก็คือเป็นเป็นคนให้เกียรติผู้หญิง
ผมว่าให้ให้เขาตอบเองดีกว่า
ครับ
ว่าเขาเป็นคนยังไง
เอาเชิญครับ
ครับผมวันนี้
ครับขอเชิญนะครับวันนี้